สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโลหิตจางภัยเงียบที่บั่นทอนประสิทธิภาพในที่ทำงาน ก่อนที่เราจะมาดูกระบวนการขนส่งออกซิเจนจากเม็ดเลือดแดงไปยังเซลล์ก่อนนะครับว่า เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็รับออกซิเจนเนี่ยนะครับเข้ามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยโดยจับกับตัวที่เรียกว่าฮีโมโกลบินนะครับหลังจากนั้นเลือดที่มีออกซิเจน นะ ที่จับกับฮีโมโกลบินก็จะปล่อยออกซิเจนให้กับเซลล์ต่างๆเนี่ยใช้ ถ้าเรามาดูรูปของเม็ดเลือดแดงนะครับนะว่าเม็ดเลือดแดงหนึ่งเม็ดเนี่ย ก็จะประกอบด้วย ฮีโมโกลบินนะครับนะ อยู่ถึง สองร้อยถึงสามร้อย ล้านฮีโมโกลบินต่อเม็ดเลือดแดงนะครับ อันนี้คือตัวฮีโมโกลบินนะครับ แต่นี้ถ้าเรามาดูส่วนประกอบนะครับลึกลงไปในฮีโมโกลบินก็จะประกอบด้วย นะสาย นะสายของโปรตีนนะครับมีอยู่สองสายนะครับสายแรกเรียกว่าอัลฟานะครับอีกสายนึงเรียกว่าสายเบต้า ทั้งหมดนี้ก็จะมีนะครับส่วนประกอบประกอบด้วย อันที่หนึ่งคือสายเพปไทด์นะครับที่พันกันอยู่นะเป็นเกลียวเนี่ยนะครับเราก็เรียกว่าสายนี้เรียกว่าโกลบินนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนที่ที่เห็นนี้นะครับก็คือสายเรียกว่าอันนี้เรียกว่า heme group นะซึ่งมีธาตุเหล็กอยู่ ธาตุเหล็กนี่ก็จะเป็นตัวจับกับออกซิเจนนะครับแล้วก็จะปล่อยออกซิเจนให้กับเซลล์ต่างๆเนี่ยต่อไป ตอนนี้เรามาดูเม็ดเลือดแดงของคนปกตินะครับอันนี้เป็นเป็น blood smear ออกให้ดูนะครับก็จะเห็นว่า นะมันประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงนะครับอันนี้ก็เป็นเม็ดเลือดขาวแล้วก็จะมีเกล็ดเลือดซึ่งเป็นเล็กๆอยู่ ถ้าเรามาดูเม็ดเลือดแดงคนปกติเราจะเห็นว่าที่หนึ่งจำนวนเม็ดเนี่ยเยอะอันที่สองคือหน้าตาของเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็ ก็ยังไงอะหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับก็ ตอนนี้เรามาดู เม็ดเลือดแดงของคนที่เป็นโลหิตจางนะครับ เราจะดูว่าจำนวนเม็ดต่อพื้นที่เนี่ยจะน้อยกว่าอันที่สองคือขนาดหรือรูปร่างของเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มเสี่ยงที่ต่อภาวะโลหิตจางนะครับ ก็คือเด็กและผู้หญิง เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยเสียไปกับประจำเดือนทุกเดือนแล้วก็ในภาวะตั้งครรภ์ก็จะเสี่ยงสูงจากโรคโลหิตจางนะครับ ตอนนี้สาเหตุของโลหิตจางเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งคือสร้างเม็ดเลือดไม่ได้หรือสร้างได้น้อย นะครับจากการขาดธาตุเหล็กนะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดนะครับนะก็ เพราะนั้นคลิปในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องโลหิตจางที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็วิตามินตัวอื่นๆก็สามารถทำให้เกิดนะครับเช่นวิตามิน บี สิบสอง โฟลิกนะวิตามิน ซี วิตามิน เอ หรือโรคที่ทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสร้างไม่ได้นะเช่นเช่นมีปัญหาที่ไขกระดูกก็สร้างไม่ได้หรือเป็นโรคเรื้อรังบางอย่างเช่นไตวายเรื้อรังก็สร้างไม่ได้นะครับ อันที่สองคือเม็ดเลือดแดงถูกทำลายมากนะครับเช่นเป็นโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียหรือติดเชื้อบางอย่างเช่นเชื้อมาลาเรียหรือพยาธิปากขอนะครับนะ ก็ทำให้มีการทำลายมาก อันที่สามก็คือการมีเสียเลือดอย่างฉับพลันนะเช่นตกเลือดหรือประจำเดือนมามากหรือเสียเลือดจากริดสีดวงทวารนะครับนะ เพราะฉะนั้นการรักษานะครับนะเนื่องจากเม็ด การขาดธาตุเหล็กเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญเพราะว่า เม็ดเลือดแดงไม่มีวัตถุดิบ ในการที่จะจะจะสร้างนะครับ เราเลยกินพวกวิตามินเสริมธาตุเหล็กเพื่อป้องกัน ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันโลหิตจาง แต่ถ้าการกินเนี่ยมันมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งกินเพื่อรักษาสองคือกินเพื่อป้องกัน ถ้ากินเพื่อป้องกันเนี่ยขณะนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินสัปดาห์ละครั้ง ราคายาก็ตกเม็ดละ หกสิบถึงเก้าสิบ สตางค์นะครับ กินปีละ ยี่สิบสี่ เม็ดผมว่าต้นทุนก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับต่อปีนะซึ่งผมว่าเป็นการลงทุนที่น้อยมากนะครับ ตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องความจริงทางการแพทย์ที่เรื่องโลหิตจางนะครับ อันที่หนึ่งคือเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่ส่งออกซิเจนให้เซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยนำไปใช้ ถ้าโลหิตจางจะทำให้เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียวูบหมดสติถ้าเป็นเรื้อรังอาจทำให้หัวใจวายได้ซึ่งส่งผลต่อผลิตภาพประสิทธิภาพ ในการทำงานของแต่ละคนแล้วถ้าภาพรวมนะครับก็จะส่งผลต่อผลิตภาพของของขององค์กรนั้นนะครับ ข้อที่สองคือโลหิตจางเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรหญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับ การสำรวจสุขภาพประชาชนไทยโดยการตรวจร่างกายครั้งที่สี่นะครับปี ห้าหนึ่งถึงห้าสอง เนี่ย พบว่าหญิงวัยเจริญพันธุ์ของประเทศไทยมีความชุกของโลหิตจางเนี่ยเท่ากับร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด นะครับนะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าถ้ามากกว่า ยี่สิบ เมื่อไหร่นะครับความชุกมากกว่า ยี่สิบ เนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้ที่ควรจะให้ลบให้ให้ วิตามินเสริมธาตุเหล็กนะเพื่อเป็นการป้องกันนะครับนะครับ วิธีให้ก็คือเรียกว่าการให้ทดแทนแบบทั่วหน้าหรือ universal นะครับโดยให้อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ให้แบบนี้ไม่ต้องคัดกรองด้วยการตรวจเลือดนะครับก็คือให้ให้แบบเหมาโหลไปเลยนะครับนะ โดยประสิทธิภาพของกินธาตุเหล็กอาทิตย์ละครั้งไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญกับการกินทุกวันและมีผลแทรกซ้อนเรื่องระคายท้องน้อยกว่าการยอมรับของผู้ป่วยนะเพราะเนื่องจากกินง่ายก็มากกว่า ให้การให้ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กเพื่อป้องกันเนี่ยนะเรามาตกลงก่อนนะครับเพื่อป้องกันคือตอนนี้ยังไม่เป็นโลหิตจางแต่กินไว้เพื่อป้องกันให้มันเป็นนะครับ และการกินยาเพื่อรักษาเนี่ยคือเป็นโลหิตจางแล้ว มันแตกต่างกันนะเนื่องจากมันมีขนาดและระยะเวลาที่แตกในการให้ยาที่แตกต่างกัน ตอนนี้ถ้าเรามาดูการแปลผลนะครับถ้าไปตรวจสุขภาพเราจะเห็นนะครับว่ามีการตรวจอันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า ซี บี ซี ย่อมาจาก Complete Blood Count นะครับนะซึ่งไม่ว่าไปโรงพยาบาลนี่เราจะเห็นนะครับว่าแพทย์ก็จะสั่งมาไปตรวจ ซี บี ซี หน่อยนะครับนะ ถ้าเราจะดูเรื่องโลหิตจางเราดูตรงนี้นะครับ มันมีอยู่ค่าอันหนึ่งเรียกว่าฮีโมโกลบิน นะครับอีกค่าหนึ่งเรียกว่าฮีมาโตคริตนะครับ ตัวที่จะใช้บ่งบอกเรื่องโลหิตจางได้ดีนะครับก็คือสองตัวนี้ และฮีโมโกลบินเนี่ยบอกได้ดีกว่าฮีมาโตคริตนะครับนะ สรุปแล้วถ้าเห็นตัวนี้นะครับแล้ว โลหิตจางนี่นิยามผู้ชายและผู้หญิงต่างกันนะ ผู้หญิงนะถ้าฮีโมโกลบินน้อยกว่าสิบสองนะคือตัวเนี้ยนะก็แสดงโลหิตจางคนนี้ สิบหกจุดหก ก็แสดงไม่เป็นนะหรือถ้ามาดูฮีมาโตคริตก็คือน้อยกว่าสามสิบหก แต่ถ้าผู้ชายนะฮีโมโกลบินก็น้อยกว่าสิบสามฮีมาโตคริตน้อยกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแปลผลง่ายๆนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นการกินเพื่อป้องกันนี้เราไม่ดูตัวนี้นะครับนะเราจะไม่ดูตัวนี้เนื่องจาก เนื่องจากว่าในส่วนเรื่องโลหิตจางเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำนะครับคำว่าขาดธาตุเหล็กเนี่ย คือขาดธาตุเหล็กเนี่ยอาจจะขาดก่อนหน้านั้นแล้วถ้าขาดเยอะๆก็ทำให้โลหิตจาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการขาดธาตุเหล็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ นะ เนื่องจากเวลาตรวจแลบเนี่ยต้องตรวจเฟอริตินตรวจ พวกนี้ซึ่งตรวจยากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราขาดธาตุเหล็กหรือไม่แต่ถ้าขาดมากๆก็โลหิตจางเพราะฉะนั้นเลยมีแนวคิดที่จะกินเพื่อที่จะป้องกันเลยนะครับก็คือ ก็คือยังไม่โลหิตจางแต่กินเพื่อป้องกันโลหิตจางนะครับ ตอนนี้การให้ยาเสริมธาตุเหล็กเพื่อป้องกันนะก็คืออันนี้คือยังไม่เป็นโลหิตจางนะครับนะก็กินอาทิตย์ละครั้ง องค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำให้หญิงวัยเจริญพันธุ์ในพื้นที่ที่มีความชุกของโลหิตจางเนี่ยคือสูงมากกว่า ยี่สิบ ขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ก็คือผู้หญิง ร้อยคนนะครับ โลหิตจาง ยี่สิบ คนขึ้นไปก็คือความชุกมากกว่าร้อยละยี่สิบให้กินยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนะครับโดยมีไอออนคือตัวธาตุเหล็กเนี่ยหกสิบมิลลิกรัม บวกด้วยโฟลิกเนี่ย สองจุดแปด มิลลิกรัมนะครับนะ ต่อสัปดาห์เพื่อป้องกัน โดยกินสามเดือนนะครับแล้วก็เว้นสามเดือนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือ สามเดือนแรกกินแล้วก็เว้นสามเดือนต่อไปสามเดือนต่อไปก็กินอีกสามเดือนต่อไปก็ไม่กินแล้วก็สลับไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการกินเพื่อป้องกันปัญหาโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์โดยเฉพาะส่วนนี้จะเสียเสียประจำเดือนทุกเดือนดังนั้นควรจะกินทดแทนเข้าไป อันที่สองคือจากการศึกษานี่พบว่าการกินยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กอาทิตย์ละครั้งไม่ต่างจากการกิน กินทุกวันนะดังที่ได้เรียนมาแล้วนะครับ ในประเทศไทยนี่นะครับยาที่นิยมกินนะครับก็ก็คือตัวตัวนี้ เอฟ บี ซี นะครับชื่อ ก็กินอาทิตย์ละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะครับแต่ถ้าระคายเนื่องจากว่า ยา ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนะถ้ากินในช่วงที่ท้องว่างการดูดซึมจะดีถ้ากินในช่วงที่ท้องอิ่มเนี่ยการดูดซึมจะน้อยลง นะมีการศึกษาพบว่าอาจจะน้อยลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากินแล้วระคายท้องนะหนึ่งแม้จะดูดซึมน้อยเราก็ก็อาจจะต้องยอมนะถ้าระคายท้องให้เปลี่ยนมากินหลังอาหาร ราคาเม็ดละ นะก็คือ หกสิบถึงเก้าสิบ สตางค์เก้าสิบ สตางค์นี่ราคาที่ผมดูจาก Lazada นะ ก็รับประทานปีละ ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับผมว่าต้นทุนก็ สิบห้าถึงยี่สิบสอง บาทต่อปีซึ่งคุ้มมากนะครับนะ ตัว เอฟ บี ซี นี่มีข้อเสียคือเหล็กเนี่ยพอนะคือ หกสิบ มิลลิกรัมแต่ว่าโฟลิกเนี่ยยังไม่พอนะครับนะยังไม่พอแต่ว่า จริงๆถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการกินโลหิตจางโลหิตจางเนี่ย กินเพื่อป้องกันรักษาโลหิตจางไอ้ป้องกันโลหิตจางนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากธาตุเหล็กมากขาดธาตุเหล็กมากกว่าขาดโฟลิก ก็ เรื่องเกี่ยวกับโฟลิกที่เขานิยาม สองจุดแปด มิลลิกรัมเนี่ย ก็ที่จริงยังไม่มีหลักฐานนะครับว่ากินโฟลิกเนี่ยขนาดเท่าไหร่เนี่ยถึงสามารถป้องกันโลหิตจางได้ แต่ว่ามันมีการศึกษานะครับว่า นะก็คือนอกจากกินโฟลิกเพื่อป้องกันโลหิตจางแล้วเนี่ย เนื่องจากมีการศึกษานี่พบว่าถ้า ขาดโฟลิกนะครับจะทำให้เด็กในท้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบประสาทก็เรียกว่า neural tube defect ตอนนี้ยาที่ป้องกันจากการศึกษาคือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเราเจ็ดคูณว่าต่อสัปดาห์คือเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดมันก็เป็นตัวเลขว่าทำไมถึงถึงเอาค่าโฟลิก ยี่สิบ สองจุดแปด มิลลิกรัมนะครับ ตอนนี้ นิยามโลหิตจางเนี่ยแต่ละช่วงอายุนี่ก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ในส่วนของเราเรามองนะครับว่าผู้หญิงนะครับถ้าฮีโมโกลบินต่ำกว่าสิบสองนะครับหรือฮีมาโตคริตสามสิบหกนะครับผู้ชายฮีโมโกลบินต่ำกว่าสิบสามแล้วก็ฮีมาโตคริตต่ำกว่าสามสิบเก้าก็คือนิยามของโลหิตจางครับ ตอนนี้ จะพูดถึงเรื่องการรักษาโลหิตจางเนี่ยก็คือเป็นโลหิตจางแล้วนะครับคือผู้หญิงน้อยกว่าสิบสองฮีโมโกลบินน้อยกว่าสิบสองผู้ชายน้อยกว่าสิบสามนะครับ ก็ให้กินยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กที่มีธาตุเหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก่อนหน้านั้นถ้าป้องกันเนี่ยเรากินหกสิบนะ นะครับ แล้วก็ ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเนื่องจากถ้ากินสองเม็ดมันจะระคายท้องมากก็ต้องกินหนึ่งเม็ดสองเวลาเช้าเย็น กินเป็นเวลา สามถึงหก เดือนนะจนกว่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยกลับมาปกติ จากนั้นก็ให้ยาขนาดป้องกันคืออาทิตย์ละหนึ่งเม็ดเป็นเวลาสามเดือนเว้นสามเดือนสลับไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สองคือองค์การอนามัยโลกแนะนำการติดตามการสนองตอบต่อการรักษาโลหิตจางอันนี้เรียกว่า therapeutic trial นะครับ นะเพราะจากการศึกษาพบว่าถ้าเป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยกินยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กนี่นะขนาดรักษาเนี่ยเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วเนี่ยถ้าค่าฮีโมโกลบินเพิ่มขึ้น นะครับหนึ่งมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือความนะ เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับหรือความความเข้มข้นเลือดหรือฮีมาโตคริตเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ รายนี้เนี่ยนะน่าจะเป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะครับ ในเด็กเนี่ยขนาดยาเสริมธาตุเหล็ก ที่ใช้เพื่อการรักษาเนี่ยเท่ากับสามมิลลิกรัมต่อกิโลนะครับโดยไม่เกินหกสิบมิลลิกรัมต่อวันนะครับเป็นเวลาสามเดือนหรือจนกว่าผลเลือดกลับมาปกติส่วนยาขนาดป้องกันในเด็กเนี่ยเท่ากับสองมิลลิกรัมต่อกิโลนะ แล้วก็กินอาทิตย์ละครั้งนะครับ สรุปนะครับ โลหิตจางเนี่ยเป็นภัยเงียบ ที่ผมว่าเป็นภัยเงียบคือพบมากแต่ไม่มีอาการนะครับหรืออาการไม่มากแล้วก็คนก็ไม่ได้ตระหนักนะครับ ที่บั่นทอนประสิทธิภาพในการทำงานนะเพราะทำให้ ในระดับบุคคลทำให้ประสิทธิภาพลดลง โดยภาพรวมก็ทำให้ผลิตภาพขององค์กรนี้ลดลงนะครับ อันที่สองคือโรคโลหิตจางเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการขาดเหล็ก เกิดจากการขาดธาตุเหล็ก ซึ่งนะ ภาวะการขาดธาตุเหล็กเนี่ยมันเกิดก่อนเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำเรามองไม่เห็น เมื่อขาดมากๆจะทำให้การสร้างเลือดแดงลดลงทำให้เกิดโลหิตจางซึ่งเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ให้เห็นเหนือน้ำเพราะฉะนั้นการป้องกันโดยการกินยา กินวิตามินเสริมธาตุเหล็กเนี่ยจึงจำเป็นโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความชุกของโลหิตจางสูงนะครับ ซึ่งการสำรวจในประเทศไทยเนี่ยเราก็พบว่านะครับนะว่าเรามีความชุกของโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยสูง นะครับโดยองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ป้องกันโดยวิตามินกินวิตามินเสริมธาตุเหล็กเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง ต้นทุนเนี่ยปีละประมาณยี่สิบบาทต่อปีนะซึ่ง ผลตอบแทนเนี่ยมันคุ้มค่ามากนะครับ ข้อที่สามคือในรายที่เป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็ต้องรักษาด้วยวิตามินเสริมธาตุเหล็กแต่ขนาดยาและระยะเวลาเนี่ยมันแตกต่างกันจากนั้นก็กินยาเพื่อป้องกันต่อไป ข้อที่สี่คือโภชนะบำบัดเนี่ยโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงหรือการเสริมธาตุเหล็กเข้าไปในอาหารหรือเรียกว่า fortify เนี่ยก็มีความสำคัญซึ่งต้องดำเนินการควบคู่กันไปนะครับ ทั้งหมดก็เป็นนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโลหิตจางนะครับที่ที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่บั่นทอนประสิทธิภาพของการทำงานแล้วก็ทำให้ผลิตภาพขององค์กรเนี่ยลดลง